สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของคุณพ่อหนิงนะครับข้างๆคุณพ่อหนิงคือคุณพ่อวัชระเสียงเจริญพ่ออ้นนะครับเพื่อนของคุณพ่อหนิงเองนะครับตอนนี้คุณพ่ออยู่บ้านเณรคามิลเลียนศรีราชานะครับคุณพ่ออ้นก็เป็นอธิการตอนนี้กำลังปรับปรุง สะพานลอยเห็นไหมครับด้านหลังพ่อหนิงอยากให้พ่ออ้นเล่าที่มาที่ไปหน่อยแล้วก็เล่าถึงงบประมาณในการก่อสร้างหน่อยครับผม
ครับสำหรับโครงการการซ่อมแซมสะพานลอยนะครับข้ามถนนเพื่อเข้าเรียนที่อัสสัมศรีราชาเป็นสะพานลอยที่ที่ทางบ้านเนเป็นคนที่จัดทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับสมัยสมัยคุณพ่อวสันต์ซึ่งใช้เวลาเวลาต้อง หลายปีประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีได้ตั้งแต่ที่บ้านเนนี้ครับแล้วก็เพื่อที่ให้น้องๆเณรหรือว่าน้องเยาวชนที่นี่นะครับเดินทางจากที่บ้านเณรแห่งนี้หรือศูนย์อบรมแห่งนี้นะครับไปศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับจะเดินเช้าไปเช้าไปแล้วก็ช่วงเที่ยงก็กลับมาทานข้าวแล้วก็ตอนเย็นก็อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่น้องเนเขาจะต้องเดินทางตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับก็เป็นการซ่อมแซมปรับปรุงนะครับสะพานลอยก็อายุการใช้งานนะครับซึ่ง มีอุบัติเหตุหลายครั้งหลายหนนะครับเกิดอุบัติเหตุรถชนทำให้เสียโครงสร้างที่ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาด้วยแล้วก็โครงเสาก็สั่นคลอนนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเดินทางแล้วไม่ค่อยปลอดภัยนะครับแล้วก็รู้สึกมัน ไม่ไม่สมประกอบเท่าไหร่นะครับก็เลยจัดความโครงการนี้เพื่อเป็นการ ทำให้ สะพานลอยแห่งนี้ไม่ใช่แค่เพียงความสวยงามแต่เป็นเพื่อความมั่นคงแล้วก็การเดินทางที่ปลอดภัยนะครับก็ใช้งบประมาณประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น บาทราวๆนี้นะครับในการซ่อมแซมซึ่งแบ่งเป็นการซ่อมแซมโครงสร้างแล้วก็ทำสีใหม่แล้วก็ติดตั้งหลังคาเมทัลชีตนะครับ
ครับถ้าเมนตันชิดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพ่ออ้น
อ่าเมทัลชีตราวๆประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับ
ประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วก็โครงสร้าง
โครงสร้างมันแสนห้านะครับในการ
ครับแล้วก็สี
สีมันห้าหมื่นประมาณนี้ครับ
ครับผมก็รวมแล้วงบประมาณสองแสนห้าค่าแรงประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณนี้ถั่วเฉลี่ยกันครับประมาณนี้
อ่ารวมๆประมาณสองแสนห้านะครับก็ พ่อหนิงอยากจะบอกว่าสะพานลอยแห่งนี้นะครับสร้างนักบวชมาเยอะแยะนะบวชหลายท่านพ่อหนิงเนี่ยอยู่มาหกปี นะเดินข้ามสะพานลอยทุกวันนะเพื่อไปเอาความรู้สรุปแล้วได้บวชนะครับเดินไปเดินมาได้บวชทันทีเลยนะครับใครอยากจะให้ลูกหลานได้บวชก็ให้มาเดินสะพานลอยนี้ด้วยนะครับ <laughs> อ่าแล้วก็อีกสะพานลอยนี้ก็สร้างเยาวชนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเยาวชนที่ดีของชาติทั้งหลายเนี่ย นะครับแม้ไม่ได้บวชแต่ว่าเป็นการสร้างเยาวชนด้วยนะพ่ออ้นเนาะ
ใช่ครับก็เราที่นี่ก็จะอบรมเยาวชนที่เป็นคาทอลิกแล้วก็ให้อย่างน้อยก็เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นทำงานองค์กรต่างๆในทั่วทั่วไปทั่วประเทศนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะการเป็นนักบวชอย่างเดียวเท่านั้นหรือเป็นพระสงฆ์เดียวเท่านั้นแต่เป็นเยาวชนที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไปนะครับ
ครับพ่อหนิงก็อยากจะทำคลิปนี้เพื่ออยากจะเชิญชวนพวกเราทุกๆคนนะครับได้มาทำบุญร่วมกันสะพานเนี่ยมันมีความหมายนะครับอย่างเช่นมันเป็นสะพานเนี่ยเป็นเรื่องของการเชื่อมการทำบุญสะพานเนี่ยมันเหมือนการเชื่อมชีวิตเราไปในสิ่งที่ดีๆใครทำบุญสะพานนะครับก็ขอให้ สะพาน
พบเจอแต่สิ่งดีๆ
เอ่อพบเจอแต่สิ่งดีๆผู้คนดีๆกิจการงานที่ดีชีวิตที่ดีนะครับอยากให้พ่ออ้นอวยพรทุกคนหน่อยแล้วก็เชิญชวนมาทำบุญอีกครั้งหนึ่งหน่อย
ครับเอาโอกาสนี้ที่เราทำงานซ่อมแซมสะพานลอยนะครับก็ขอเชิญพี่น้องสายบุญทุกคนนะครับได้มามีส่วนร่วมนะครับคนละนิดคนละน้อยนะครับที่จะช่วยกันเสริมสร้างเชื่อมสานสัมพันธ์ระหว่าง ตัวของท่านเองกับคุณงามความดีแล้วก็สำหรับน้องๆเยาวชนนะครับจะได้เติบโตเป็นเยาวชนของประเทศชาติสังคมต่อไปแล้วก็ช่วยเหลือสังคมต่อไปแล้วก็สามารถที่จะบริจาคช่วยเหลือที่ทางบ้านเล็กคำเมศรีราชานะครับหรือติดต่อที่คุณพ่อประชาเสงเจริญได้นะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้านะครับแล้วก็ท่านใดที่ นะครับมีความประสงค์ที่จะขอใบเสร็จเพื่อลดหย่อนภาษีก็ติดต่อได้นะครับก็ทางบ้านนี้ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
ครับผมก็พ่อหนิงนะครับเพื่อนๆก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่ออ้นนะครับได้ทำกิจกรรมนี้ให้สำเร็จไปนะครับโครงการนี้เป็นโครงการสิ่งที่ดีมากๆสำหรับเพื่อสามเณรของพวกเรานะครับ ก็ขอพระอวยพรขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาจากวัดไหนเนี่ยฮะ
ชิตาราชาครับ
ช้างมิ่งสกลนครนะเออเรียนชั้นไหนแล้วลูก
มสองครับ
มาเดินสะพานที่น่ากลัวน่ากลัวอย่างเงี้ยพ่อแม่เป็นห่วงไหม
ครับ ครับ
เออได้บอกพ่อแม่บ้างไหม
ไม่ได้บอกครับ
เออบอกว่าจะต้องเสี่ยงภัยต่อชีวิตนะเวลาเดินไปโรงเรียนเดิน <laughs> อ่านะครับใครอยากทำบุญใครอยากช่วยเหลือนะครับสร้างสะพานลอยนะปรับปรุงสะพานลอยนะครับนะสงสารน้องเนยนะครับดูนะครับเด็กตาดำๆ <laughs>